สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี เป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการบำบัดรักษาผู้ติดยาและสารเสพติด มีกระบวนการบำบัดรักษาทั้งหมด สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ขั้นเตรียมการ สอง ขั้นบำบัดด้วยยา สาม ขั้นฟื้นฟูสมรรถภาพ สี่ ขั้นติดตามหลังการรักษา ขั้นตอนการฟื้นฟูสมรรถภาพ เป็นการดูแลเพื่อให้ผู้ป่วยปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรม ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ เพื่อกลับไปดำรงชีวิตได้ตามปกติ การฟื้นฟูสมรรถภาพ มีการใช้รูปแบบการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ FAST Model มีรูปแบบกิจกรรมดังนี้
เวียงว่านฉันเดิน
Family การมีส่วนร่วมของครอบครัว
ก้าวย่างห่างไกลผู้คน
Alternative Treatment Activity กิจกรรมทางเลือก
ชีวิตวุ่นวายสับสน ดิ้นรนด้วยความโง่เขลา ปล่อยตัวให้หลงงมงาย ร่างกายสู่ความรักเช้า ไขว่คว้าหาความมึนเมา คุกเคล้าอยู่ในโคลนตม ถึงวันนี้ชีวิตของฉันตกต่ำก้าวถลำสู่ความระทม สร้างปัญหาให้กับสังคม
Self-Help กระบวนการเรียนรู้เพื่อช่วยเหลือตนเอง
ด้วยความ ขมกัดกร่อนหัวใจ
Therapeutic Community ชุมชนบำบัด
วันนี้ฉันขอแก้ตัว เลิกมัวกับสิ่งเลวไหล ชีวิตพบทางสายใหม่ ห่างไกลจากความโสมม
สืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จย่าของแผ่นดิน ทรงรับสั่งว่า คนที่ติดยาเขาเป็นคนหรือเปล่า ในเมื่อเขาเป็นคน เรามีการช่วยเหลือเขาได้ไหม ถ้าช่วยเหลือเขาได้ เท่ากับชุบชีวิตใหม่ให้เขา เราก็ควรทำ